หาอยากหากินตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายไทยอีสานแฟนเพจที่เขาชมรายการ เอฟ ซี นักล่าทีมขาลำน้ำเสียวใหญ่ครับมื้อนี้ก็ว่างๆครับมาหา ปลาไปกินแลงครับปลาหมกปลาขาวครับ มาตุ่มแหนตุ่มหินครับทางลำฝายครับติดตามครับพี่น้องครับ แดดแอมแซมนะครับวันนี้นะอากาศร้อนมาเล่นน้ำสิทางลำน้ำเสียวใหญ่ครับครับกินหาอยากตามวิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาครับเออพี่น้องมาติดตามเบิ่งว่าเฮา สิหมานส่ำใดครับการตุ่มแหนี่หานังเตียก็บาดสิเป็นก็ จะเลยได้ครับ อย่าบรรยากาศทางลำน้ำเสียวใหญ่พี่น้องเอ้ยเอาขึ้นมาก็มาปวดจังซี่แหละ ก็ได้อยู่ปลากัน ปลาอีไทยปลาค่อยล่ำไหม นี่เลยบาทเดียวครับนี่ดอกเดียวเด่น ตุ่มขึ้นมานี่มันเป็นดอกเดียวเด่นนี่มันเป็น เดี๋ยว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  เหลืองปลาขาวอีไทยมันช่วงนี้มันน้ำยึงแหม หายากนะครับตอนนี้ ส่วนหลายวันที่ใส่ม่องใส่ด่างดักด่างได้มื้อนี้นี่ บ้านเขาว่างน้ำมันก็ แล้วแน่แล้วก็เลยว่าส่วนกันลงมามาเบิ่ง ปลาเฮามันไข่ไปว่าซั่นนี่ เลยลงมาเบิ่งเลาะเบิ่งทางพี่ละลำดับเสียวใหญ่ เบิ่งนี่ <laughs> เอ้ยคุยล่ามน้อยๆกับไข่เด้พี่น้อง เอ้ย นี่ครับ เอ้ยวันนี้ ผักยกขึ้นมาเดี๋ยวมากินข้าวเอาปลาไปล้างดองน้ำไว้กัน เอากินข้าวสวยแล้วเขาก็จะไปลุ่มทางนั้นแหละครับเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยววานแหงามๆสวยๆให้พี่น้องเบิ่ง จังหน่อยนะอ่ะ อ่ะติดตามกันอ่ะ วิธีหากินแบบ วิถีชีวิตชาวอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยวานลงไปตุ่มผักโป่งผักกระเดือดมานี่แหละ ขี้ยางน้ำกับน้ำกับพ่อเพียงข้อนี่แหละ หอบขึ้นมาตุ่มขึ้นมาดิ พี่ละแก้ขึ้นมาที่ทางฝายเฮา ปลาปีนี้ก็รู้สึกว่าหลายแล้วโอ้มีแน่ไอ้ตัวนั่นน่ะเอ้าได้การอยู่นี่ มันก็หมื่นแน่เด้ จิงโกจิงโกยขั้นขึ้นมาเด้ นี่ฟักกระเดิดมาเสียดวัสดุ โอ้ลำเลียงขึ้นมา นี่วิธีเอาปลาเด้อครับอีสานบ้านเฮา ปลาครับเนี่ย สามเส้นถ่วน นี่ตุ่มวิธีตุ่มครับตุ่มขึ้นมาทั้งแหนทั้งผัก เอาขึ้นมาหมดจังสี่เลยเด้ โอ้ยมาเบิ่งในอีสานบ้านเฮาเอ้ยพี่น้องเอ้ยหากินแบบใดเนาะทางบ้านพี่น้อง นี่ก็หากินปลาขาวหน่อยครับตาสามเส้นสี่เส้นไปจังซี่อ่ะ อันนี้พวกนี้เพิ่นหมันเอาละบางบาทบางหนึ่งมันสัตว์เอาอีเจงขึ้นมา บางยี่สิบเมียว่าคั่น นี่นะครับเอาขึ้นม้วนขึ้นมาทั้งแหนทั้งผักโป่งเนี่ย ดึงตีนขึ้นมาละจงจอมไว้พุ่นเนี่ยลงไปพุ่น นี่ก็มาสั่นเอาโพดเอาจังซี่ล่ะนี่ อืม
เรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆบาทละเก้าโตสิบโตก็ สิได้กินอยู่ว่าซั่น เนี่ยครับเนี่ยติดน้ำมันน้ำเผาเลยเนี่ย อีสานบ้านของเฮาครับวิธีหากินแบบชาวอีสาน ว่าหันเพิ่นเอาไปเก่งอีเปือขึ้นมา เมียซ้ำฟ้ามือบางเศร้าหนึ่งพุ่นล่ะ อ่ามาติดตามครับพี่น้องครับเออเอาเก็บปลาไป พังๆก่อนนี่ เบิ่งว่าสิหมานทำได โอ้พี่น้องเอ้ยบรรยากาศทางลำน้ำเสียวไง เบิ่งในป่าคุยล่ำไหม ป่าคุยล่ำตาสามเส้นหาสี่ศูนย์ สามศูนย์สามหา พอได้กินอยู่ดิมาสองคนเนอะ นี่ครับนี่เออกันมีกะนี่ละ ห่อเข่าห่อน้ำขึ้นมาพักเครื่องในช่วงพักเครื่อง มาตอนนี้ นี่บรรยากาศหยำหยาบไม่ได้ดังกับว่าได้ลงได้หยังดอกมันอยู่น้ำแหนน้ำนี่ไหมตุ่มขึ้นมา
ต่อไปพุ่นละจังน้อยพุ่นละติ
เออบรรยากาศนี่เห็นบ่ ปิ่งเด้น้อยๆกับแม่ไข่ มากินข้าวสวยน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย ปิ่งปลาสองคนนี่นะครับนี่พกมือละเหล้าน้อยละจะเลื่อนอาหาร โอ้ชีวิตอีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้องมันก็จังซี่แหละ อยากดีมีจนน้ำเพิ่นกะบ่ได้ห่างได้มีคือเพิ่นกะมา
จักสิแล
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาแล้วจักสิไปทางใดหมู่เพิ่นกะ หาเงินหาทองก็มื้อนี้ก็หาบ่เป็นก็หาเป็นตะปูตะปาแหละมาผิดเล่นทางลำน้ำเสียวเบิดละอากาศร้อน แดดร้อนข้าวน้ำก็เกิดแล้วก็ มาหาปลาหาปูนี่แหละบรรยากาศ
มันตุ่มๆต่ำๆเขาเรียก
อ่า เด้อ ผู้มักบรรยากาศทั้ง การจี้ป่าเผาป่าการกินข้าวปลาเดินดงโค้งป่า โค้งป่ากินข้าวปลาพุ่นโอ้บ่อนคักเลยพี่น้องเลย หยาบหยาบมากินข้าวแล้วไปละยังว่าสิลองไปเบิ่ง แต่เบิ่งป่าเฮาจริงมันสิไข่วะ เนี่ยถือไฟแล้วมันสิเป็นจังไดเออ อ่าผู้อันนี้ก็กำลังย่างไปค้างไป ลิ้นเราไปจักน้อยเนี่ยดีจีเออ นี่ ทางหน้าไฟก็ปีนี้ก็รู้สึกว่าน้ำก็อยากไหล บ่ได้กินดอกปีนี้ นะ ปวดบ่อนคักเลยสนั่นหวั่นไหวเลย อ่าติดตามครับพี่น้อง โอ้ปลาไข่แม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อบัดนี้บรรยากาศเด้อพี่น้องเอ้ย มาที่นี่นี่ก็มื้อนี้บ่มักกินเหล้าดอกกินน้ำเลี้ยงซื่อๆนี่ปลาแดก ปลาแดกปลาขาว ปลาแดกนี่บ่แม่นเอาขึ้นบ้าว่าคั่นเด้ปลาแดกนี่มันเอาออกมาจากกระปุกมันเป็นโดนแล้ว บรรยากาศนี่หาไหนเท่านะครับเออ ดินแดนอีสานทงกุล่าห้องไห้ครับโอ้ย ปลาขาวก็มีแต่ตัวไข่ๆเด้เนาะที่นี่เนาะเป็นตาแสบตานี่เด้สองคน มาเด้อมาเด้อนี่วันนี้ก็สิได้ลงไปนำต่อนะครับ มามามากินข้าวสวยน้ำกันซะกัน ปิ้งปลาไข่ปลา สรุปรายได้ครับประจำวันนี้ครับปลากระแยงได้เยอะแยะได้ได้หมกด้วยครับปลาขาวก็ได้เยอะแยะมากมายอยู่ครับขอบบุญขอบคุณพี่น้องที่รับชมช่องนี้ครับ ก่อนสิลาจากพี่น้องก็ ขอโชว์การว่านแหให้พี่น้อง ว่านแหห่วงยางให้พี่น้องเบิ่งครับโอกาสหน้าพบพ้อกันใหม่นะครับเนาะ ขอบคุณและสวัสดีครับ